สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Dc.racing คันนี้จะเป็น City Hatchback นะครับ รุ่น อาร์ เอส อันนี้ผมมาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ จังหวัดนครปฐมเลย อันนี้จะเป็นชุดแต่งมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ มีด้านหน้าตัวนี้จะเป็นงานแบรนด์ลิขสิทธิ์นะครับผมงานเข้ารูปเลยครับ มียางกันขอบให้เลย สีตามตัวรถเลยครับผม ตัวนี้จะเป็นแบรนด์แท้นะครับนี่ครับนี่ตัดด้วยสีดำเงานะครับ สีขาวตามตัวรถตัดด้วยสีดำเงา แล้วก็เรามาดูด้านข้างกันนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นสีขาวทูโทนตัดด้วยสีดำเงาเช่นกันนะครับ งานเข้ารูปทุกจุดครับผม นี่ครับ ดู detail ของเขา สวยงามครับ ดูด้านหลังจะเป็นปลายท่อสี่ใบนะครับ ด้านสีดำเงาเช่นกัน ปลายท่อสี่ใบ ปลายท่อกลมสแตนเลสแท้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์เส้นสีแดงให้ด้วย ตัดเพื่อให้มันดูแลมีมิตินะครับ รถไม่โล้นนะครับผม ตัวนี้แต่งแล้วรถไม่โล้น สวยงามมากครับ อ่าเรามาจบกันที่ด้านหลังนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับอ่ามีลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์พร้อมเลยนะครับผม มีติดตั้งนอกสถานที่ให้ด้วย ในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยฟรีค่าติดตั้งนะครับ ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยผมจะคิดค่า service นะครับผมตามระยะทางเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ